บ้านผีปอบ
N&N Channel
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่นี่มีตำนานเล่าขาน เกี่ยวกับเรื่องเร้นลับของยายลำดวน หญิงชราวัยเกือบ 80 ปี ที่อาศัยอยู่เพียงลำพัง ที่กระท่อมปลายนา ยายลำดวนนั้นไม่มีลูกหลานและใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมานานนับปี โดยไม่รู้เลยว่า แกเป็นใครมาจากไหน และทำมาหากินอะไร แต่ที่ชาวบ้านพากันลืออยู่หนาหูนั้นก็คือ ยายลำดวนแกไม่ใช่คนธรรมดา ในทุกค่ำคืนที่เป็นคืนเดือนมืด ชาวบ้านมักจะได้ยินเสียงเป็ดไก่ในเล้าร้องเสียงดังคล้ายกับว่า มีใครเข้าไปก่อกวนพวกมัน พอเช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านเข้าไปดูในเล้าเป็ดเล้าไก่ของตัวเอง ภาพที่ปรากฏให้เห็นก็คือ ซากศพของพวกมันที่เสียชีวิต สภาพของพวกมันไม่น่ามอง บางตัวถูกแหวะอก บางตัวถูกฉีกเป็นชิ้นๆ แต่ที่เหมือนกันทุกตัวก็คือ เครื่องใน ตับไต ไส้พุง หายไปอย่างหาสาเหตุไม่ได้ เรื่องนี้เป็นที่คาใจของชาวบ้านทุกคน เพราะนอกจากจะสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านแล้ว ยังสร้างความหวาดกลัว จนไม่มีใครเข้ามาติดต่อค้าขายกับหมู่บ้านแห่งนี้ แถมยังมีเสียงเล่าลือไปหนาหูว่าที่นี่คือหมู่บ้านผีปอบ จนชาวบ้านรวมตัวกันไปหาอาจารย์แดง ร่างทรงที่มีวิชาอาคมเก่งกล้า ให้ช่วยเหลือ ที่ตำหนักอาจารย์แดง อาจารย์แดงนั่งหลับตานิ่ง เข้าสมาธิเพ่งกระแสจิต เพื่อหาคำตอบให้ชาวบ้าน จนในที่สุดก็ได้คำตอบ ที่หมู่บ้านของเรามีผีปอบอาศัยอยู่ มันแฝงตัวเข้ามาได้พักหนึ่งแล้ว ฉันว่าแล้ว แล้วฉันก็พอจะเดาออกว่า ปอบที่ว่านั้นมันคือใคร ทิดป่อง หนึ่งในชาวบ้านที่พูดโพล่งขึ้น หลังจากที่อาจารย์แดงบอก บ้านของทิดป่องนั้นอยู่ใกล้กับบ้านยายลำดวน เขาเป็นชาวบ้านคนแรกๆ ที่โดนเล่นงานจนแทบหมดเนื้อหมดตัว อย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่า เมื่อก่อนเนี่ย ฉันทำฟาร์มไก่ แต่อยู่ๆ ไก่ของฉันก็ตายหมด ครั้งแล้วครั้งเล่า ที่ฉันพยายามหาเหตุผล แต่ก็พิสูจน์ไม่ได้สักทีว่า เป็นฝีมือของใคร จนอาจารย์แดงบอกมานี่แหละ ฉันถึงได้มั่นใจ งั้นเอ็งก็บอกมาสิว่า สงสัยใคร พวกเราจะได้ไปช่วยกันจัดการไล่มันออกจากหมู่บ้าน ฉันว่าผีปอบนั้นต้องเป็นยายลำดวนแน่ๆ ดีละ งั้นพวกเราไปจัดการมันกัน ที่หน้าบ้านของยายลำดวน ชาวบ้านพากันรวมตัวมาล้อมบ้านของยายลำดวน พร้อมทั้งตะโกนด่าทอให้แกออกมาปรากฏตัว แต่ยายลำดวนกลับไม่ยอมออกมา จนชาวบ้านต้องพากันปีนบ้านของแก ออกมานะนางผีปอบ ไม่อย่างนั้น ฉันกับพวกชาวบ้านจะเผาบ้านแกทิ้งเดี๋ยวนี้แหละ ใช่ใช่ นางลำดวน นางผีปอบ ออกมาเดี๋ยวนี้เลย ในขณะที่ชาวบ้านพากันขึ้นไปบนบ้านของยายลำดวน ยายลำดวนก็ยืนมองจากอีกทาง แกอยู่ในท่าทางที่สงบนิ่ง ดูไม่ยินดียินร้ายอะไร ก่อนจะเดินหนีไปอีกทาง เมื่อชาวบ้านหาแกไม่เจอ ก็พากันกลับไปนั่งประชุมกันว่า จะเอายังไงต่อ บุหงันเมียของทิดป่องจึงพูดเสนอความเห็นขึ้นมาว่า เราควรหาวิธีล้อมจับปอบ เพราะถ้าขืนทำอะไรไปสุ่มสี่สุ่มห้า ชาวบ้านอาจจะเดือดร้อนกว่าเดิม เราน่าจะล้อมจับให้ได้คาหนังคาเขาดีกว่า ถ้าเราไปทำร้ายเขาโดยไม่มีหลักฐาน แล้วถ้าเกิดยายลำดวนแกไม่ได้เป็นปอบ พวกเราจะซวยเอานะพี่ เออ ข้าก็ว่าจริงอย่างที่บุหงันมันบอกนะ เอาอย่างนี้ อีก 3 วันจะเป็นคืนเดือนมืด ข้าจะเสี่ยงเอาไก่ในเล้าของข้ามาล่อมัน เอ็งเชื่อว่ามันต้องมาแน่ๆ ส่วนพวกเอ็งก็วางแผนกันให้ดีแล้วกัน ถ้าพวกเอ็งพลาด ข้าก็ถึงกับหมดตัวเลยนะเว้ย ได้ ตาแย้ม เรื่องนี้ไว้เป็นหน้าที่ของฉันเอง 3 วันผ่านไป ในคืนเดือนมืด ตาแย้มเอาไก่ของตัวเองมาปล่อยตรงกลางทุ่ง ส่วนทิดป่องกับชาวบ้านคนอื่นๆ ก็พากันมาซุ่มดูอยู่บริเวณรอบๆ พร้อมทั้งเอาสายสิญจน์มาด้วย เพราะถ้าปอบมากินไก่ พวกเขาก็จะพากันล้อมบริเวณนั้นด้วยสายสิญจน์ที่ลงอาคม ที่ได้มาจากหลวงพ่อ พร้อมกับน้ำมนต์ขันใหญ่ที่จะใช้สกัดวิญญาณปอบ ให้ไปไหนไม่ได้ หลังจากที่ซุ่มรอกันได้พักใหญ่ ชาวบ้านก็เริ่มเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มมาแต่ไกล เงานั้นเคลื่อนไหวเร็วมากและเข้ามาใกล้พื้นที่เรื่อยๆ จนมาถึงบริเวณที่ตาแย้มเอาไก่มาปล่อยไว้ ทิดป่องและชาวบ้านมองหน้ากันเพื่อส่งสัญญาณเตรียมพร้อม เงานั้นเดินย่างสามขุมเข้าไปที่ไก่ มันคว้าเอาไก่เป็นๆขึ้นมากัดที่คอ ก่อนจะค่อยๆแหวกตัวไก่ออกเป็นส่วนๆ พร้อมกับจ้วงกินอย่างตะกละตะกลาม ชาวบ้านค่อยๆช่วยกันดึงสายสิญจน์เพื่อปิดกั้นพื้นที่ จากนั้นทิดป่องก็เดินเข้ามาข้างหลังของเงานั้น ตอนนี้มันกำลังเพลิดเพลินกินไก่สดเป็นๆอยู่ จึงไม่ทันระวังตัว เมื่อทิดป่องเดินเข้ามาถึงเงานั้น เขากลับตกใจจนทำขันน้ำมนต์ร่วงจากมือ เพราะคนที่กำลังสวาปามไก่อยู่นั้นไม่ใช่ยายลำดวน แต่มันคืออาจารย์แดง อาจารย์ที่เขานับถือนั่นเอง ฮะ อาจารย์แดง เสียงร้องของทิดป่องทำให้ร่างปริศนานั้นรู้ตัว มันมองหน้าทิดป่องอย่างเอาเรื่อง ในขณะที่ชาวบ้านคนอื่นๆก็พากันตื่นตระหนกจนทำอะไรไม่ถูก ด้ายสายสิญจน์ที่ล้อมพื้นที่ไว้ถูกดึงขาดด้วยฝีมือของผีปอบ จากนั้นปอบอาจารย์แดงก็ตรงเข้ามาหาทิดป่องหวังจะเอาชีวิตทิดป่อง มันทิ้งไก่ลงที่พื้น ก่อนจะพุ่งเข้ามาบีบคอทิดป่องอย่างแรงพร้อมกับแผดเสียงร้องอย่างน่าสะพรึงกลัว
ฮ่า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 กูกินเป็ดกินไก่มานานแล้ว ไม่คิดเลยว่า วันนี้กูจะได้กินคนสักที ฮ่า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 
อาจารย์แดง นี่ฉันเอง ไอ้ทิดป่องไง
กูไม่ใช่อาจารย์มึง กูจะกินมึง
เมื่อชาวบ้านเห็นว่าทิดป่องโดนผีปอบเล่นงานก็พากันกลัวไม่กล้าออกมาช่วย ทิดป่องพยายามดิ้นขัดขืนแต่ก็ไม่สามารถสู้แรงผีปอบได้ แต่แล้วอยู่ๆก็มีแสงสว่างวาบมาจากอีกทาง พร้อมกับเสียงร้องโหยหวนของผีปอบที่แสดงออกถึงความเจ็บปวดอย่างที่สุด
นี่มันแสงอะไรกันวะ ร้อน กูร้อนเหลือเกิน
แต่แล้วอยู่ๆก็มีแสงสว่างวาบมาจากอีกทาง พร้อมกับเสียงร้องโหยหวนของผีปอบที่แสดงออกถึงความเจ็บปวดอย่างที่สุด ยายลำดวนเดินเข้ามาในวงล้อมนั้น แสงสว่างที่ว่าก็ส่องสว่างมาจากยายลำดวนนั่นเอง ทิดป่องรวมถึงชาวบ้าน พากันตกตะลึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ยายลำดวนยกมือขึ้นมา กดลงที่หัวของผีปอบอาจารย์แดง จนอาจารย์แดงทรุดตัวลงไปกองอยู่ที่พื้น พร้อมทั้งเกือกกลิ้งไปมาอย่างทุรนทุราย เจอสักที ข้าตามหาเอ็งมานานแล้ว ไม่คิดเลยว่าเอ็งจะมาอยู่ในร่างนี้ ไปกับข้าเดี๋ยวนี้ สิ้นเสียงของยายลำดวน เงาทะมึนสีดำก็ค่อยๆลอยออกมาจากร่างอาจารย์แดง ยายลำดวนใช้คนโทที่ถือมาด้วย ดูดวิญญาณผีปอบนั้นเข้าไป ก่อนจะปิดผนึกผ้ายันต์สีแดงสด
ปล่อย ปล่อยกู กูไม่อยากอยู่ในนี้ ปล่อยกู
ยายลำดวนสวดบริกรรมคาถา ก่อนจะเป่าพรวดลงไปในคนโทอีกครั้ง จากนั้นยายลำดวนก็เดินหายเข้าไปในความมืด เช้าวันต่อมาพวกชาวบ้านรวมถึงทิดป่องพากันไปที่บ้านยายลำดวน เพื่อขอบคุณ แต่เมื่อไปถึงก็พบเพียงความว่างเปล่า สภาพบ้านกลายเป็นบ้านร้าง เหมือนไม่มีคนอยู่อาศัยมานานแล้ว รวมถึงตัวยายลำดวนที่ตอนนี้ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ โดยไม่มีใครรู้เลยว่า ยายลำดวนคือใคร เรื่องราวของปอบนั้นได้เลือนหายไปจากหมู่บ้านแห่งนี้นานนับปี จนกระทั่งคืนหนึ่ง ที่หน้าบ้านของยายลำดวน
ฮ่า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  กูกลับมาแล้ว
แล้วเพื่อนๆเชื่อหรือไม่ว่าปอบนั้นมีจริง ไม่แน่ปอบตนนั้นอาจจะอยู่แถวบ้านของคุณ
ก็เป็นได้ หากชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ